สวัสดีค่ะ พบกับบ้านพยุงวงศ์ บ้านพยุงวงศ์โดยประดุมค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดน้ำกระเจี๊ยบไว้ดื่มเองที่บ้านอร่อยๆ ค่ะพี่น้อง เตรียมน้ำสะอาดประมาณ 3 ลิตรค่ะ ใส่หม้อตั้งไฟให้เดือด กระเจี๊ยบแห้งล้างให้สะอาดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็เอาลงหม้อค่ะพี่น้อง ตั้งไว้ให้เดือดค่ะพี่น้อง ประมาณ 10 นาที ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะพี่น้อง ถิ่มไว้ให้เดือดค่ะ จักประมาณ 10 นาทีค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมของกระเจี๊ยบนี่โชยขึ้นมาเลยค่ะ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง พอเดือดได้ที่แล้วก็เอากระชอนตักดอกกระเจี๊ยบออกค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งติละหอมหอม เป็นตาแซ่บ ตักออกบ่เบิดปานใดดอกพี่น้อง ตักยาก ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเพื่อความหอม น้ำตาลทรายแล้วแต่ความต้องการ หวานหน่อยหวานหลายค่ะพี่น้อง กะเอา ชิมรสชาติหวานเอาค่ะพี่น้อง คนให้น้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นก็ชิมความหวานตามความต้องการของเฮา รสเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ พอได้ที่แล้วก็ปิดไฟค่ะพี่น้อง ปล่อยไว้ให้น้ำเย็น หลังจากนั้นก็นำมากรองด้วยผ้าขาวค่ะ ก็ได้น้ำกระเจี๊ยบที่หอมอร่อยค่ะ พอเย็นแล้วก็กรอกใส่ขวด เก็บใส่ตู้เย็นไว้ดื่มค่ะพี่น้อง ยามหิวๆ เมื่อยๆ ขวดป้าดมก็ได้จากขวดผลไม้ที่ซื้อมากินแล้วก็ล้างเก็บไว้ค่ะพี่น้อง เก็บใส่ตู้เย็นกินเย็นๆ แซ่บค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ค่ะ สูตรง่ายๆ ของเฮาเอง กระเจี๊ยบก็เก็บจากสวนมาตากไว้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้บ้านพยุงวงศ์ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีจ้า